สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในการเรียนวิชาการงานอาชีพ หก รหัสวิชางอสองสามหนึ่งศูนย์สองนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การจัดการธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้ได้ศึกษาไปเกี่ยวกับความหมายนะคะ เกี่ยวกับบุคลากร วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ รวมถึงหลักการและวิธีการในการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์ไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์กันนะคะ การจัดการธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์เนี่ยเป็นวิธีการหรือรูปแบบในการดำเนินการกิจกรรมตามขั้นตอนต่างๆของการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งจะเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็บรรลุตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยเรามาดูว่าขั้นตอนในการจัดการธุรกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ อันแรกก็จะเป็นการตั้งเป้าหมายก็จะเป็นการกำหนดสิ่งที่เราต้องการในที่ได้จากการทำธุรกิจเนี่ยว่าไว้ล่วงหน้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะทำเป้าหมายในระยะสั้น หรือระยะปานกลาง หรือระยะยาว หรือเป้าหมายเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องมีการตั้งเป้าหมายตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยประสบความสำเร็จในยังไงบ้าง นะคะ อันที่สองจะเป็นการวิเคราะห์ทรัพยากรค่ะ การวิเคราะห์ทรัพยากรจะเป็นการพิจารณาทรัพยากรด้านปัจจัยการผลิตคือที่เราเรียกว่า สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม นี่ก็จะมี Man คือคนนะคะ Material ก็คือวัสดุสิ่งของอุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้ อันที่สามจะเป็น Money หรือเงินนะคะ อันที่สี่จะเป็น Method หรือวิธีการ เพราะนั้นเนี่ยทั้งสี่ตัวเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่เราจะต้องมีการวิเคราะห์ให้มันมีผลเกิดประสิทธิภาพ เกิดเกิดผลสำเร็จที่จะทำให้งานของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมาย คนมี คนเนี่ยมีความพร้อมไหมที่จะทำงานของเรา เครื่องมือเครื่องใช้พร้อมไหม วัสดุพร้อมไหม เงินทุนที่เรามีอยู่เนี่ยพร้อมไหมที่เราจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินการต่อไปได้อย่างไม่ติดขัด วิธีการขั้นตอนอะไรพวกนี้เรามีกลยุทธ์อะไรบ้างที่เราจะมาใช้ในการทำธุรกิจของพวกเราอย่างเช่น มีวิธีการใดบ้างที่สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ไหม หรือว่าเลือกใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยียังไงที่มันจะทำให้ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ทรัพยากร อันที่สามจะเป็นการวางแผนและการกำหนดทรัพยากรค่ะ เป็นการกำหนดกิจกรรมที่ดำเนินการไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เห็นภาพรวมของการปฏิบัติงาน พร้อมกับกำหนดการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เหมาะสมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด อย่างเช่น เรามีเงินทุนประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย เราจะทำยังไง เราจะกำหนดยังไง อย่างเช่น เราอาจจะนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือในการทำกิจกรรมเนี่ย อาจจะประมาณสัก สองหมื่น หรือ สาม หมื่น ที่เหลือก็จะเป็นค่าใช้จ่ายด้านอื่นนะคะ หรือไม่ก็ดูแนวโน้มว่าความต้องการของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ตรงไหนบ้างที่มันที่มันเยอะเราก็อาจจะเพิ่มสาขาขึ้น อย่างนี้ก็จะเป็นการวางแผนการกำหนดทรัพยากรที่จะมีประสิทธิภาพ อันที่สี่จะเป็นการปฏิบัติตามแผนและการปรับแผน ก็จะเป็นการตรวจสอบเพื่อให้ทราบว่าการปฏิบัติงานของเราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ โดยประเมินผลทุกขั้นตอนของการดำเนินงานนะคะ ซึ่งการประเมินผลในขณะดำเนินงานเนี่ยทำให้ทราบว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยเป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้ไหม ส่วนการประเมินผลหลังการดำเนินงานจะทำให้ทราบว่างานที่เราได้ทำเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายหรือไม่ เช่น ขณะปฏิบัติงานเนี่ยเราอาจจะดูซิว่าวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในครั้งนี้มันมีคุณภาพดีหรือคุณภาพต่ำหรือยังไง เราดูซิเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ไหม หรือว่าวัสดุอุปกรณ์มีการขาดตลาดไหม เราสามารถหาจากแหล่งอื่นมาทดแทนได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวการประเมินผล หรือไม่ครบกำหนดการส่งงานของเราเนี่ยเราทำเสร็จทันตามที่เขาต้องการไหม อันนี้เราก็ต้องมาดูการประเมินผล เราต้องมีการวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น ห้า ข้อของการจัดการธุรกิจในเบื้องต้นนะคะ อ่ะ เรามาดู แผนการจัดทำแผนการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์นะคะ เรามาดูว่าควรมีลักษณะการวางแผนยังไงบ้าง เรามาดูข้อแรกเลยค่ะ มีความเฉพาะเจาะจง หมายความว่าแผนนั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้โดยตรงกับงานได้เลยนะคะ เราไม่ได้แบบว่าอ้อมค้อม เรา เราดูเลยว่างานของเราเนี่ยมันชี้เฉพาะไปเลยมากกว่าที่จะเป็นลักษณะกว้างๆ มันจะได้ชัดเจนนะคะ ก่อให้เกิดความชัดเจนทำให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้ อันที่สองเนี่ยควรมีความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นนี่หมายความว่าอาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์ที่มันอาจจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงหรือว่ามีสิ่งใดที่มันทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยต้องหยุดชะงัก เราอาจจะมี เรามีแผนยืดหยุ่นไว้ มันก็จะเป็นการที่ทำให้ธุรกิจเราสามารถที่จะดำเนินไปได้โดยที่ไม่หยุดนะคะ อันที่สามเนี่ยทำให้เกิดการประสานงานก็แน่นอนอยู่แล้วว่าธุรกิจของพวกเราเนี่ยจะต้องมีการทำงานหลายฝ่าย เพราะงั้นเนี่ยการวางแผนที่ดีจะทำให้ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่เกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น ทำให้เกิดการควบคุมที่ดีขึ้นก็คือมีแนวทางและมีมาตรฐานที่สามารถใช้ควบคุมการปฏิบัติงานให้เกิดเป้าหมายตามที่เราได้กำหนดไว้นะคะ อันนี้จะเป็นการควบคุมการทำงานที่ดี มีการบริหารเวลาที่ดีขึ้น เราต้องมีการวางแผนการทำงาน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยของที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยเราอาจจะทำไม่ทันเวลาที่เขาต้องการได้ มันก็จะเสียลูกค้าไปโดย โดย โดยเปล่าประโยชน์นะคะ อันต่อไปจะเป็นสามารถใช้งานได้จริง ดูซิว่าแผนของเราเนี่ยสามารถใช้การใช้งานได้จริงไหม หรือว่ามันเลื่อนๆลอยๆ มันแบบทำแล้วมันก็เกินความจริง มันไม่สามารถทำได้ มันก็จะทำให้เสียเวลาในการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการวางแผนที่ดี หัวข้อถัดไปจะเป็นแผนธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์ค่ะ เรามาดูว่าการทำแผนเนี่ยมันมีขั้นตอนมันมีวิธีการมันมีการเขียนยังไงบ้างนะคะ เราลองมาดูเลยค่ะ อันแรกที่เราต้องมีคือชื่อธุรกิจ ส่วนใหญ่จะมาจากงานที่ต้องปฏิบัติ มีความกระทัดรัด สื่อความหมายได้อย่างชัดเจนนะคะ เราลองมาดูตัวอย่าง อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างของครูเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่เราจะเริ่มตั้งแต่ชื่อไปจนจบถึงการประเมินผลเนี่ยจะเป็นแนวทางเดียวกัน อ่า นักเรียนลองมาดูอันแรกเลยค่ะ ชื่อ อันนี้ครูลองตั้งชื่อให้ดูนะคะ การทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์ส่งออกยุโรป กระทัดรัดชัดเจนเนาะ เหมาะกับงานที่เราจะทำ เราสื่อความหมายได้ชัดเจนนะคะ อันที่สองจะเป็นความสำคัญของแผนธุรกิจ จะกล่าวถึงปัญหาสาเหตุและความจำเป็นที่ต้องจัดทำแผนธุรกิจนะคะ เรามาดูว่าวิธีการเขียนเขียนยังไง อันนี้เป็นตัวอย่าง อ่ะ ปัจจุบันตลาดการทำเฟอร์นิเจอร์มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น จากการสำรวจความนิยมเฟอร์นิเจอร์แบบต่างๆในประเทศภาคพื้นยุโรปมีแนวโน้มที่สูงขึ้น แต่ธุรกิจผลิตเฟอร์นิเจอร์ยังมีข้อบกพร่องหลายด้าน ไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่ น้ำหนักมาก ทำให้การขนส่งไม่สะดวก ช่วงนี้จะเป็นสาเหตุ เราต้องเขียนสาเหตุก่อน ดังนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าเรามีมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง เราก็จึงเห็นว่าควรจะประกอบธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์เพื่อลดปัญหาดังกล่าว ซึ่งน่าจะเป็นสินค้าที่ตลาดภาคพื้นยุโรปให้ความสนใจและต้องการซื้อเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียน หลักที่มาและความสำคัญของการทำธุรกิจ เราต้องมีสาเหตุ และต้องมีวิธีการแก้ไข มันถึงจะดำเนินการต่อไปได้นะคะ อันต่อไปจะเป็นวัตถุประสงค์ของแผนธุรกิจ ก็จะเป็นการระบุเจตจำนงในการดำเนินงานของธุรกิจ โดยแสดงให้เห็นถึงผลที่ต้องการจะบรรลุกว้างๆ อันนี้จะเขียนกว้างๆ เราจะไม่ ไม่ ไม่ต้องไปเขียนที่มันระบุชัดเจนมาก อย่างเช่นตัวอย่างที่ให้คือ หนึ่ง เพื่อประกอบธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์ส่งออกประเทศแถบภาคพื้นยุโรป แน่นอนค่ะ อันนี้เป็น เป็นวัตถุประสงค์ข้อแรกเลยนะคะ ตามชื่อเรื่องที่ให้เมื่อสักครู่นี้ อันที่สองเนี่ยเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์รองลงมาจากข้อแรกนะคะ เป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ อันต่อไปจะเป็นเป้าหมายของแผนธุรกิจก็จะเป็นการระบุผลลัพธ์สุดท้ายที่คาดว่าจะได้จากการดำเนินธุรกิจ จะคล้ายๆกับวัตถุประสงค์แต่จะเจาะลึกมากกว่า อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างการเขียนนะคะ ผลิตเฟอร์นิเจอร์แบบน็อกดาวน์สามารถส่งออกประเทศแถบภาคพื้นยุโรปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ หนึ่งแสน ชิ้น หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ จากปีที่ผ่านมา ลองสังเกตดูเราจะเพิ่มจำนวน ตัวเลขเข้ามาให้มันชัดเจนมากขึ้น ให้มันเจาะลึกมากขึ้นนะคะ อันนี้คือการเขียน ตัวเป้าหมาย อันต่อไปจะเป็นการวางแผนการทำธุรกิจ ก็จะมีการวางแผนทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ มีการวางแผนการตลาด การวางแผนการผลิต การวางแผนด้านการเงิน และก็การวางแผนด้านการจัดการ การตลาดนี่ก็จะมีการตั้งราคา ช่องทางการจำหน่าย ส่งเสริมการขาย ดูซิว่าเราต้องตั้งราคายังไง ตั้งราคาให้มันสูงกว่าทุนหรือต่ำกว่าทุนดีกว่า ถ้าต่ำกว่าทุนเราจะขาดทุนไหม หรือสูงกว่าทุนเนี่ย มันจะมีคนซื้อเราไหม เราจะขาดทุนหรือได้กำไรน้อยหรือเปล่า อันนี้เราต้องตั้งราคาให้มันเหมาะสมกับกับการตลาดที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ อีกอันเป็นช่องทางการจำหน่ายเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเส้นทางการเคลื่อนย้ายของของเราเนี่ย จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง เลือกควรเลือกจำหน่ายการการขายของเราเนี่ย ให้มันตรงถึงผู้ผู้ซื้อโดยตรง ผู้ขายโดยตรง ผู้ซื้อโดยตรงนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ผู้ซื้อเนี่ยลดลดเอ่อ ลดต้นทุนในการที่เขาจะซื้อของเราได้นะคะ มันก็จะเป็นการเพิ่มกำไรให้เราด้วย ซึ่งไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ อีกอันนึงเป็นการส่งเสริมการขายก็เป็นการที่เราได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของเราเนี่ยให้ลูกค้าได้รู้จักมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ทางโทรทัศน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดที่เรามีลู่ทางในการที่จะส่งเสริมตรงนั้นนะคะ อันที่สองจะเป็นการผลิต แผนการผลิตก็จะเป็นการกำหนดกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากการตลาดนะคะ เกี่ยวข้องกับปัจจัยนำเข้า เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต และเกี่ยวข้องกับผลผลิตด้วย ซึ่งให้สามารถทำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้ทั้งปริมาณและคุณภาพที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ อันนี้คือเราต้องมีการวางแผนว่าในเดือนนี้เราต้องได้รับออเดอร์จากลูกค้ายังไงเท่าไหร่ แล้วก็ควรทำให้มันพอดีหรือไม่ก็มากกว่านิดหน่อยนะคะ เป็นการเผื่อ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทำมากเกินไปก็จะเป็นการต้นทุนเราก็จะเพิ่มมากขึ้น นะคะ อันที่สามจะเป็นการวางแผนด้านการเงิน เราต้องพิจารณาดูค่ะว่าการทำเฟอร์นิเอ่อการทำเฟอร์นิเจอร์ของพวกเราเนี่ยใช้เงินทุนเท่าไหร่ หนึ่งตัวเนี่ยลงทุนเท่าไหร่ ควรจัดสรรเงินยังไง เงินทุนไม่พอเราจะหาจากไหน เพราะว่าถ้าเกิดเรากู้เงินจากธนาคารเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราต้องมีดอกเบี้ยเสียโดยใช่เหตุ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีเงินทุนอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย มันก็จะทำให้ เงินของเราเนี่ยมันยังอยู่กับเราได้ เราไม่ต้องไปใช้หนี้เขามากเกินไปนะคะ การจัดการ เรามาดูการวางแผนการจัดการก็จะเป็นพวกทางบุคลากรของพวกเราพร้อมไหม เงินทุนพร้อมไหมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์พร้อมหรือเปล่า วิธีการบริหารจัดการของเราทำยังไง นั่นนั่นคือสิ่งที่เราต้องมีการวางแผนการทำธุรกิจให้ชัดเจนนะคะ อันต่อไปจะเป็นวิธีการดำเนินการค่ะ วิธีการดำเนินการเนี่ยเราก็จะมี ทั้งหมดห้าทั้งหมดหกขั้นตอนนะคะ ก็จะมีการศึกษาค้นคว้าความรู้ ทำการตลาด จัดหาแหล่งเงินทุนและสถานที่ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือลงมือปฏิบัติและประเมินผลสรุปผล อันนี้จะเป็นวิธีการดำเนินการตั้งแต่ขั้นแรกยันถึงขั้นที่เราสรุปผล นะคะ อันนี้เราลองมาดู ลองมาดูตัวอย่าง อันนี้จะยกตัวอย่างให้ประมาณ สิบ เดือนในการทำชิ้นงานของพวกเราส่งลูกค้านะคะ เราลองดูว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เราดำเนินการยังไงบ้าง อย่างเช่นข้อหนึ่งค่ะ อบรมสัมมนาศึกษาดูงานเนี่ย เราต้องมีการ ดูงานของคนอื่น เพื่อเอามาปรับใช้กับงานของพวกเรา ก็ประมาณสัก ถ้าเรา ถ้าเรา ทำเวลาตรงนี้มากเกินไป มันก็จะเสียเวลา เราจะช้าคู่แข่งนะคะ เพราะงั้นเนี่ย เราควรจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือนก็พอ โฆษณาผ่านทางช่องทางต่างๆเนี่ย เราก็ควรจะ มีช่องทางที่มันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ อาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนให้ ให้ติด ติดหูลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยรู้ถึงว่าเราได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะคะ จัดหาแหล่งเงินทุนและสถานที่ก็น่าจะสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อันที่สี่เนี่ยเตรียมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเนี่ยก็สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน นะคะ ลงมือปฏิบัติเนี่ยก็คือตั้งแต่เราจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยเนี่ยเราก็เริ่มลงมือปฏิบัติจนถึง จนถึงครั้งสุดท้ายวันสุดท้ายที่เราได้กำหนดเวลาไว้ ประเมินผลสรุปผลเนี่ยก็จะสักประมาณหลังจากที่เราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการสรุปผลประเมินผล อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการ เขียนวิธีการดำเนินงานนะคะ
ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นถึงสิ้นสุด
ต่อไป ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ระบุระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นและสิ้นสุดแผนการดำเนินงานนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาประมาณ สิบ เดือน อันนี้เป็นตัวอย่างในการเขียนระยะเวลานะคะ อันต่อไปจะเป็นงบประมาณ งบประมาณเนี่ยก็คือระบุค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการดำเนินกิจการในขั้นต่างๆว่ามาจากแหล่งไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างในการเขียนนะคะ อันนี้เรา เรา เรามีเงินทุน ที่เราตั้งไว้เนี่ยประมาณ สิบ ล้าน สิบ ล้านบาท จากการที่มาจากเงินออมของเราบ้าง จากการกู้ กู้ กู้ยืมจากแหล่งเงินทุนต่างๆบ้างนะคะ อาจจะแบ่งตามนี้เราดูความสำคัญของแต่ละหัวข้อค่ะ ว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยเราควรจะใช้จ่ายเงินในส่วนไหนมากน้อยแตกต่างกัน อย่างเช่นศึกษาค้นคว้าเนี่ยหาความรู้อาจจะประมาณ สามหมื่น เพราะเราไปศึกษาค้นคว้าหา ความรู้เองอาจจะเป็นการลงทะเบียนหรือเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางพวกนี้ก็จะใช้ใช้เงินส่วนนี้นะคะ การทำตลาดทำการตลาดอันนี้ก็จะเป็นการที่เราไปโฆษณาเราต้องมีช่องทางการโฆษณาต้องใช้จ่ายตรงนี้แล้วก็ใช้เงินประมาณหนึ่งนะคะ สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราลองลองพิจารณาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเราเราต้องใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่คือการการเขียนการเขียน แหล่งเงินทุน นะคะ การประเมินผลจะเป็นการแสดงรายละเอียดว่าจะมีวิธีการควบคุมติดตามอย่างไร ใช้เครื่องมืออะไรในการประเมิน โดยจะเขียนหลังจากการดำเนินงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้หลังจากที่เราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราถึงจะดูซิว่าผลที่มันออกมาเป็นไงบ้าง มีข้อบกพร่อง มีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง ที่เราจะต้อง นำไปปรับแก้ไขในครั้งต่อไปนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือระบุสิ่งที่เราคาดว่าจะได้รับหลังจากที่เสร็จสิ้นการดำเนินธุรกิจแล้วว่า โดยดูจากวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ เราย้อนไปดูวัตถุประสงค์เมื่อสักครู่นี้ที่เราตั้งไว้ แล้วเราลองมาดูซิว่าผลที่เราได้เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ลองยกตัวอย่างให้ดู ธุรกิจสามารถส่งออกเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ และได้รับการตอบรับในการตัดสินใจซื้อเฟอร์นิเจอร์ของลูกค้าในโซนยุโรป อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ อ่า นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของชั่วโมงที่สองค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมของชั่วโมงนี้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนสรุปเนื้อหาที่ได้ในชั่วโมงนี้ในรูปแบบของ Mind Mapping เหมือนเดิมค่ะ ทุกชั่วโมงเราจะมีการสรุปแนวความรู้เป็น Mind Mapping เพราะงั้นเนี่ยพวกเราลองเปิดย้อนกลับไปดูนะคะว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง ขอสวยๆนะคะ ขอสวยๆ ครูลองตรวจดูของแต่ละคนเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วหลายคนทำสวยค่ะ เพราะงั้นชั่วโมงนี้ครูขอสรุปความรู้ให้ครูอีกนะคะ อันที่สองเนี่ยให้เขียนแผนการทำธุรกิจหนึ่งเรื่อง จากเมื่อสักครู่ที่เราดูตัวอย่างไปแล้วเนอะการเขียนเขียนยังไง ดูเนื้อหาดูหัวข้อตามในหนังสือ เดี๋ยวครูจะส่งแบบฟอร์มไปให้นะคะใน Google Classroom เพราะงั้นทั้งสองข้อนี้ครูขอให้พวกเราส่งก่อน เข้าชั่วโมงที่สาม ก็คือประมาณวันที่สิบเก้านะคะ เราจะเรียนครั้งที่สามเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบมกรานะคะ เพราะงั้นเนี่ยพวกเราทยอยทยอยทำแล้วกันค่ะ งานของครูเนี่ยไม่อยากให้เราค้างไว้ เพราะมันมีวิชาหลายวิชาที่เราจะต้องเคลียร์นะคะ อ่า ช่องทางการส่งงานสอบถามข้อมูลต่างๆเหมือนเดิมนะคะ ทาง ไลน์ ทาง Google Classroom ทางเมล อะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะงั้นเนี่ยพวกเรา เนาะสู้ๆกันไปนะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำ วิชาครูไม่ค่อยซีเรียสค่ะ เรา เรา ทักษะอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราเป็นภาคปฏิบัติ อันนี้เรามาแนวทักษะเราก็เรียนรู้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงที่สามนะคะ วันที่ยี่สิบมกรานะคะ สวัสดีค่ะ